มันมาแน่ แต่แค่ไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหน กับตัวบั๊กใหม่ของวงการปลาซักเกอร์ที่พร้อมปฏิวัติระบบนิเวศ Zontes 703F หลังดูคลิปนี้จบมาเม้นคุยกัน เปิดตัวราคาควรเท่าไหร่ ถึงจะพอไปได้ในตลาดบ้านเรา 703F กับรูปลักษณ์ Adventure Touring จากแดนมังกรพ่วงเครื่องยนต์แรงๆมา 3 สูบ 699 ซีซี พลังม้า 95 ตัวไม่ต้องกลัวหนืดเพราะมีแรงบิดถึง 70 นิวตันเมตร ผลลัพธ์ที่ได้มันเลยทำให้ความเร็วสูงสุดถึง 215 ขึ้นไป และ0ถึง 100 ก็มาโคตรไว 3.2 วินาที ของดีมีติดรถมาไม่อาย โช้คหน้าหลังมาซ็อกชี่ จอสีขนาด 6 นิ้วก็ติดมาให้ ต่อเชื่อมมือถือเชื่อมแอป ดูข้อมูลครบพร้อมดูหนังผู้ใหญ่หรือชิลหน้าสะใจก็ปรับได้ด้วยปลายนิ้ว แถม LED รอบคันอีกด้วย ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ไม่ได้มีมาแค่ไว้ใช้ แต่พี่จีนใส่มาให้เอาไว้ประชดพวกชอบกักโหมดขับขี่ 2 โหมด กล้องบันทึกภาพหน้าหลังพี่จีนบ้ายัดเรดาร์มาให้ พร้อม blind spot quick shifter มีมาเลยไม่ต้องซื้อเพิ่ม traction control ก็ได้ ระบบไฟส่องตามโค้ง ที่ชงที่ชาร์จก็มี โอ้โหพี่แค่พูดยังเหนื่อยเลย นี่ไม่ใช่แค่รถที่เป็นคู่แข่งรถญี่ปุ่น แต่มันจะมาทำลายระบบนิเวศเดิมๆของบิ๊กไบค์คุณภาพไม่รู้ว่าเป็นยังไง รอมาไทยมีคนใช้เดี๋ยวก็รู้เอง ตอนนี้เราโพสต์ไปแค่ภาพ spy shot ตอนมาวิ่งในไทย FC สิริชัยก็หวดไป 7 จองแล้วนะจ๊ะ ใครมั่นไม่อยากรอก็สะกิดมาหาเราได้